ตอนที่ 1 จากพระมหาเปรียญ7สู่ผู้บูชาไฟ ท่านผู้ฟังเคยสงสัยไหมครับว่าทำไมพระสงฆ์รูปหนึ่งที่มีอนาคตไกลระดับมหาเปรียญถึงยอมทิ้งลาภยศสรรเสริญทั้งหมด เพื่อมานั่งเผาข้าวของเงินทอง จนกลายเป็นตำนานหลวงพ่อโอภาสีแห่งบางมด เรื่องราวมันเริ่มจากเด็กชายชาวใต้คนหนึ่งครับ ที่มีมันสมองระดับอัจฉริยะ ท่านสอบได้เปรียญธรรมถึง 7 ประโยค จำพรรษาอยู่ที่วัดบวรนิเวศวิหาร ซึ่งเป็นวัดหลวงชั้นเอก ในตอนนั้นใครๆก็มองว่าท่านต้องได้เป็นเจ้าคุณ หรือเป็นสมเด็จพระราชาคณะแน่นอน แต่แล้วจุดเปลี่ยนสำคัญก็เกิดขึ้นครับ เมื่อท่านได้เดินทางไปพบกับหลวงพ่อกบวัดสาริกา พระผู้เฒ่าที่เผาทุกอย่างที่ขวางหน้า การพบกันครั้งนั้นทำให้ท่านตื่นครับ ท่านได้เห็นสัจธรรมว่า ข้าวของเงินทองยศถาบรรดาศักดิ์ที่เราแบกไว้เนี่ย มันคือภาระ มันคือเชื้อเพลิงแห่งความทุกข์ พอกลับมาที่วัด ท่านเปลี่ยนไปเป็นคนละคนเลยครับ จากพระมหาผู้เคร่งขรึม ท่านเริ่มนำของในกุฏิมาเผา เผา แล้วก็เผา จนคนหาว่าท่านบ้า แต่นั่นแหละครับ คือจุดเริ่มต้นของตำนานเตโชกสิณที่สั่นสะเทือนวงการสงฆ์ไทย วันนี้ผมอยากชวนท่านผู้ฟังคิดครับว่า ในชีวิตของเรามีหัวโขนหรือสิ่งของอะไรที่เราแบกไว้หนักอึ้ง แล้วไม่กล้าโยนมันเข้ากองไฟเหมือนหลวงพ่อโอภาสีครับ
ตอนที่2ปรัชญาแห่งไฟ ทำไมต้องเผาเงิน ถ้าผมเอาเงินสดๆ หรือของมีค่าโยนเข้ากองไฟต่อหน้าท่าน ท่านผู้ฟังจะรู้สึกยังไงครับ เสียดายใช่ไหมครับ ใจหายใช่ไหมครับ นั่นแหละครับ คือสิ่งที่หลวงพ่อโอภาสีต้องการจะสอนพวกเรา มีคนจำนวนมากในสมัยนั้นไม่เข้าใจครับ หาว่าท่านวิปลาส ญาติโยมเอาท่าไหมดีๆ เอาธนบัตรมาถวาย ท่านรับปุ๊บ ท่านโยนเข้าเตาไฟปั๊บ ไฟลุกโชนวูบวาบ ท่านเคยกล่าวประโยคเด็ดไว้ว่า ไฟที่เผาผลาญสิ่งของพวกนี้มันร้อนก็จริง แต่ไฟในใจมนุษย์ที่เต็มไปด้วยความโลภ ความโกรธ ความหลง มันร้อนยิ่งกว่านี้เป็นล้านเท่า การกระทำของท่านไม่ใช่แค่การเผาขยะครับ แต่มันคือการกระตุกจิตกระชากใจ ให้คนเห็นว่าของพวกนี้มันคือสมมุติ พอลงกองไฟไปแล้ว มันก็เหลือแค่ขี้เถ้า ท่านกำลังบอกเราว่า วิธีดับทุกข์ที่เร็วที่สุด คือการสละออกครับ สละความยึดติดว่า นี่ของกู นั่นของกู วันนี้ท่านผู้ฟังลองสำรวจใจตัวเองดูนะครับว่า มีไฟกองไหนในใจที่กำลังเผาเราอยู่ และเราพร้อมจะดับมันด้วยการปล่อยวางหรือยังครับ
ตอนที่ 3 ปาฏิหาริย์ของคืนกลับใจ ไม่ถึงอย่าถวาย
เรื่องนี้เป็นตำนานที่เล่าต่อกันมาปากต่อปาก และเป็นเครื่องพิสูจน์วาระจิตของหลวงพ่อโอภาสีครับ เขาเล่ากันว่า การจะถวายของให้หลวงพ่อเผาเนี่ย ใจต้องนิ่งและบริสุทธิ์จริง ๆ มีเรื่องเล่าของเศรษฐีท่านหนึ่งครับ นำของมีค่าและเงินจำนวนมากมาถวายหลวงพ่อ ด้วยความศรัทธาอยากได้บุญใหญ่ หลวงพ่อท่านรับไว้ แล้วก็โยนเข้ากองไฟตามปกติ แต่พอกลับออกมา เศรษฐีคนนี้เกิดความรู้สึกเสียดายครับ แวบหนึ่งในใจคิดว่า รู้งี้เก็บไว้ดีกว่า ไม่น่าเอามาเผาเล่นเลย เชื่อไหมครับท่านผู้ฟัง พอเศรษฐีคนนี้กลับไปถึงบ้าน แทบช็อก เพราะเงินและของมีค่าชิ้นนั้น มันกลับไปวางอยู่ที่บ้านในสภาพเดิม ไม่มีรอยไหม้แม้แต่นิดเดียว เหตุการณ์นี้สอนอะไรเราครับ มันสอนว่า ทานที่แท้จริงไม่ใช่วัตถุสิ่งของ แต่คือเจตนาในการสละออกครับ ถ้าให้แล้วยังหวง ให้แล้วยังเสียดาย บุญนั้นมันก็ไม่สำเร็จ หลวงพ่อท่านไม่ได้ต้องการทรัพย์สิน ท่านต้องการใจที่หลุดพ้น แล้วท่านผู้ฟังล่ะครับ เคยทำบุญแล้วแอบนึกเสียดายทีหลังบ้างไหม
ตอนที่ 4 นายโสม มือปืนผู้สยบต่อพุทธคุณ ย้อนกลับไปในสมัยที่ย่านบางมดยังเป็นสวนส้มดงดิบ มีนักเลงเจ้าถิ่นคนหนึ่งชื่อนายโสมครับ นายโสมคนนี้แกไม่ชอบหลวงพ่อโอภาสีเลย แกบอกว่ารำคาญควันไฟ รำคาญเสียงสวดมนต์ คืนหนึ่งนายโสมเมาได้ที่ คว้าปืนลูกโม่คู่ใจ บุกไปที่อาสม ตะโกนด่าทอ แล้วก็ชักปืนยิงใส่กุฏิหลวงพ่อ ปั้ง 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 กะว่าครูให้กลัว หรือไม่ก็กะเอาให้ตาย แต่เชื่อไหมครับ หลวงพ่อโอภาสีท่านนั่งนิ่ง ไม่สะทกสะท้าน เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น จุดพีคอยู่ที่วันรุ่งขึ้นครับ ตำรวจกองปราบบุกมาล้อมบ้านนายโสม ไม่ใช่เพราะคดียิงหลวงพ่อนะครับ แต่ตำรวจมาตามจับในคดีฆ่าคนตายที่นายโสมไปก่อไว้ที่อื่น แล้วตำรวจดันยึดปืนกระบอกนั้นไปตรวจสอบ นายโสมตกที่นั่งลำบากสุดขีด ทั้งคดีทางโลกและความกลัวทางธรรม สุดท้ายแกสำนึกผิดครับ มากราบเท้าขอขมาหลวงพ่อ หลวงพ่อท่านทำยังไงรู้ไหมครับ ท่านแค่พรมน้ำมนต์ให้ แล้วบอกว่าอโหสิ คำเดียวสั้นๆ เปลี่ยนมือปืนให้กลายเป็นศิษย์เอกตลอดชีวิต เรื่องนี้สอนให้เห็นว่า ความสงบสยบความเคลื่อนไหว และเมตตาธรรมคือเกราะคุ้มกันภัยที่ดีที่สุดครับ
ตอนที่ 5 คำทำนายทิศตะวันออกและยุคทมิฬ
ท่านผู้ฟังเชื่อเรื่องอนาคตศาสตร์ หรือการหยั่งรู้อนาคตไหมครับ มีครั้งหนึ่ง หลวงพ่อโอภาสี ท่านเคยชี้มือไปทางทิศตะวันออก แล้วพูดทำนายเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นในประเทศเพื่อนบ้าน ท่านกล่าวทำนองว่าจะมีพายุหมุนลูกใหญ่ พัดพาความหายนะมาสู่แผ่นดินนั้น จะมีคนตายเป็นเบือ เลือดนองแผ่นดิน ในตอนนั้นไม่มีใครเข้าใจครับว่าท่านหมายถึงอะไร แต่หลังจากนั้นไม่กี่ปี เหตุการณ์ทุ่งสังหารในกัมพูชาก็เกิดขึ้นจริงๆครับ ผู้คนล้มตายเป็นล้านๆ ตรงตามที่ท่านชี้ไปทางทิศตะวันออกเป๊ะๆ นี่ไม่ใช่แค่เรื่องบังเอิญ แต่มันคือญาณทัศนะของพระอริยสงฆ์ที่มองเห็นกระแสกรรมของโลก ท่านไม่ได้พูดเพื่อให้เรากลัวนะครับ แต่ท่านเตือนให้เราไม่ประมาท เพราะความสงบสุขที่เรามีอยู่ อาจจะเปลี่ยนไปเมื่อไหร่ก็ได้ ถ้ามนุษย์ขาดศีลธรรม เรื่องนี้ทำให้เราต้องย้อนกลับมาดูตัวเองครับว่า วันนี้เราใช้ชีวิตด้วยความประมาทอยู่หรือเปล่า
ตอนที่ 6 กายทิพย์ปาฏิหาริย์แยกกาย ถ้าผมบอกว่าคนคนหนึ่งสามารถอยู่สองที่ในเวลาเดียวกันได้ ท่านจะเชื่อไหมครับ นี่คือเรื่องราวปาฏิหาริย์ที่เล่าขานกันมากที่สุดเรื่องหนึ่งของหลวงพ่อโอภาสี เรื่องมีอยู่ว่าทางพุทธสมาคมที่ประเทศอินเดียได้ส่งจดหมายเชิญหลวงพ่อโอภาสีไปร่วมประชุมระดับโลก หลวงพ่อท่านก็รับปากครับว่าจะไป แต่พอถึงกำหนดการท่านไม่ได้เดินทางไปที่สนามบินครับ ท่านอยู่ที่วัดบางมด และในวันที่ท่านมรณภาพที่เมืองไทย ก็มีคนเห็นท่านไปปรากฏตัวอยู่ที่อินเดีย มีพยานยืนยันว่าเห็นท่านเดินอยู่ในงานที่อินเดีย พูดคุย ทักทาย ทั้งๆที่ในเวลานั้น ร่างสังขารของท่านนอนสงบนิ่งอยู่ที่บางมดแล้ว ในทางพุทธศาสนา สิ่งนี้เรียกว่ามโนมยิทธิ หรือฤทธิ์ทางใจครับสำหรับผู้ที่ฝึกจิตมาดีแล้ว กายเนื้อเป็นเพียงเปลือกนอก จิตวิญญาณนั้นไร้ขอบเขต เรื่องนี้อาจจะฟังดูเหลือเชื่อสำหรับคนยุควิทยาศาสตร์ แต่สำหรับศิษยานุศิษย์นี่คือเครื่องยืนยันว่า หลวงพ่อโอภาสีไม่ใช่พระธรรมดา แต่คือผู้เหนือโลกอย่างแท้จริงครับ
ตอนที่ 7 พญาครุฑและอาถรรพ์ป่าบางมด ใครที่เคยไปวัดหลวงพ่อโอภาสี จะสังเกตเห็นว่านอกจากเตาเผาไฟแล้ว สัญลักษณ์ที่โดดเด่นมากๆ คือพญาครุฑครับทำไมต้องเป็นครุฑต้องย้อนความไปว่า สมัยก่อนบางมดไม่ใช่เมืองเจริญเหมือนทุกวันนี้ แต่มันคือป่าสวนส้มที่รกทึบ เต็มไปด้วยงูเงี้ยวเขี้ยวขอ และเจ้าที่เจ้าทางแรงมาก ว่ากันว่ามีอาถรรพ์เยอะ หลวงพ่อโอภาสีท่านใช้วิชาเตโชกสิณไฟ ควบคู่กับบารมีของพญาครุฑในการปราบอาถรรพ์และคุ้มครองลูกศิษย์ครับ
ครุฑคือสัญลักษณ์แห่งอำนาจที่อยู่เหนือสัตว์ร้ายทั้งปวง โดยเฉพาะงู วัตถุมงคลของท่านรุ่นที่มีพญาครุฑแบกเสมา จึงเป็นที่นิยมมากในหมู่ข้าราชการ ตำรวจ ทหาร เพราะเชื่อว่าช่วยเสริมบารมีและป้องกันภัย แต่เหนือสิ่งอื่นใด ท่านสอนว่าครุฑคือตัวแทนของความกตัญญูและความซื่อสัตย์ ใครที่อยากเจริญก้าวหน้าไม่ใช่แค่ห้อยพระแล้วจะรวยนะครับ แต่ต้องมีความกตัญญูเหมือนพญาครุฑและมีความเด็ดเดี่ยวเหมือนเปลวไฟ นั่นแหละครับ คือเคล็ดลับความขลังของศิษย์สายนี้
ตอนที่ 8 คาถาอิติสุขโต รหัสลับแห่งจักรวาล ผมมีของดีมาฝากท่านผู้ฟังครับ เป็นคาถาสั้นๆ แต่ครอบจักรวาล ที่หลวงพ่อโอภาสีท่านมอบไว้ให้พวกเรา ใครที่รู้สึกดวงตก ชีวิตติดขัด หรือต้องเดินทางไปที่แปลกถิ่นบ่อยๆ ต้องฟังครับ คาถานั้นว่าอย่างนี้ครับ อิติสุขโต อรหังพุทโธ นะโมพุทธายะ ปฐวีคงคา พระภุมมเทวา ขมามิหัง ความหมายลึกซึ้งมากนะครับ สรรเสริญพระพุทธเจ้า อิติสุขโต นอบน้อมพระพุทธเจ้าห้าพระองค์ นะโมพุทธายะ ระลึกถึงแม่ธรณี แม่คงคา และเทวดาเจ้าที่ ปฐวีคงคา พระภุมมเทวา และที่สำคัญที่สุดขมามิหัง คือการขอขมาครับ หลวงพ่อท่านสอนว่า คนเรามักจะมีเจ้ากรรมนายเวรหรือไปล่วงเกินสิ่งศักดิ์สิทธิ์โดยไม่รู้ตัว การสวดบทนี้คือการนอบน้อมและขอขมา เพื่อเปิดทางให้ชีวิตราบรื่น ท่านบอกว่า สวดทุกวัน เทวดาคุ้มครอง ผีสางนางไม้ไม่กล้ามารบกวน ลองนำไปสวดกันดูนะครับ สั้นๆ ง่ายๆ แต่พลังพุทธคุณเหลือล้นครับ
ตอนที่ 9 แสงไฟที่ไม่เคยดับ ท่านผู้ฟังถ้ามีโอกาสไปที่วัดหลวงพ่อโอภาสี ท่านจะเห็นสิ่งหนึ่งที่แปลกตามาก คือกองไฟที่ลุกโชนอยู่ตลอดเวลา รู้ไหมครับว่าไฟกองนี้ไม่เคยดับมาตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2484 หรือกว่า 80 ปีมาแล้ว ในสมัยที่ท่านยังมีชีวิต ท่านจุดไฟเผากิเลส แม้ท่านจะละสังขารไปแล้ว แต่ศิษยานุศิษย์ก็ยังสืบสานปณิธาน ด้วยการเติมน้ำมันก๊าซเลี้ยงเปลวไฟนี้ไว้ตลอด 24 ชั่วโมง การเติมน้ำมันตะเกียงที่นี่ไม่ใช่แค่การสะเดาะเคราะห์ตามความเชื่อนะครับ แต่มันคือสัญลักษณ์ของการต่อชะตาชีวิต และเติมแสงสว่างให้ปัญญา ไฟให้ความร้อน แต่ก็ให้แสงสว่าง ไฟทำลายล้าง แต่ก็ทำให้บริสุทธิ์ การที่เราไปเติมน้ำมันที่วัดหลวงพ่อโอภาสี คือการเตือนสติตัวเองว่า จงทำตัวให้เป็นผู้ให้แสงสว่างแก่โลก และจงเผาผลาญความชั่วในใจให้หมดไป วันหยุดนี้ถ้ายังไม่มี plan ไปไหน ลองแวะไปเติมพลังไฟให้ชีวิตที่บางมดกันดูนะครับ
ตอนที่ 10 สรีระที่ไม่เน่าเปื่อย บทสรุปของผู้เหนือโลก เรื่องสุดท้ายนี้คือความย้อนแย้งที่น่าอัศจรรย์ที่สุดของหลวงพ่อโอภาสีครับ ทั้งชีวิตของท่าน ท่านคือผู้บูชาไฟ ท่านเผาทุกอย่าง ท่านสอนให้เห็นความว่างเปล่า ท่านสอนว่าร่างกายนี้เดี๋ยวก็ต้องมอดไหม้เป็นจุน แต่ทว่าเมื่อท่านมรณภาพลง สรีระสังขารของท่านกลับไม่เน่าเปื่อย และไม่ได้ถูกเผาครับ ปัจจุบันร่างของท่านถูกบรรจุอยู่ในโลงแก้ว ภายในเจดีย์กลางน้ำที่งดงาม เพื่อให้ลูกศิษย์ได้กราบไหว้ เหมือนท่านจะทิ้งปริศนาธรรมขั้นสุดท้ายไว้ให้เราคิดว่า แม้ท่านจะใช้ไฟเผากิเลสจนหมดสิ้น แต่คุณงามความดีและบารมีธรรมของท่าน เป็นสิ่งที่ไฟไม่สามารถเผาทำลายได้ และกาลเวลาก็ไม่สามารถทำให้เน่าเปื่อยได้ หลวงพ่อโอภาสีจึงไม่ใช่แค่เกจิอาจารย์ผู้ขมังเวท แต่ท่านคืออมตะเถระ ที่ยังคงอยู่ในศรัทธาของคนไทยเชื้อสายจีนและคนไทยทั่วประเทศ สาธุครับ